เอาละครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาโชว์ดูหนังกระติกกระดาษนะครับ นี่นะครับหนังกระติกกระดาษ ทำมาประมาณ1 2 3 4 5 6มีทั้งหมด6อันนะครับ นี่คือลูกกระสุนที่ แสบนะครับ ลูกกระสุนแสบนะครับ นี่คือลูกกระสุนเลือดออกนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะมาโชว์วิธีการยิงให้ดูนะครับ ก็แรกเขาตั้งขวดก่อนครับตั้งขวดดิเพื่อน ตั้งขวดก่อน
ได้ได้ได้
ตั้งขวดตั้งขวด ตั้งขวดนะครับเดี๋ยวผมจะใช้อันใหญ่สุดนะครับ ในการยิงนะครับ นี่อันนี้เป็นของผมนะครับ ส่วนอันที่เหลือนี่ ส่วนอันนี้ก็ของเพื่อนผมนะครับ นี่ของเพื่อน ส่วนสีอันนี้ผมจะเอาไปขายที่โรงเรียนนะครับ เดี๋ยวขอเอาลูกกระสุนของผมแล้วกันนะครับ มาครับ เพื่อนถ่ายให้หน่อยเพื่อน
ได้ได้
ถ่ายมาถ่ายดูอันนี้นะครับ
ครับ
โอเคครับ ตอนนี้ผมยืดยิงมาแล้วนะครับ ผมยืดยิงแล้วนะครับ เดี๋ยวยิงไม่ออกครับ ลื่นครับ ลื่นครับ โทษทีครับ ลื่น จบ จบ